ดอฟี่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเซตคินะอันนี้ที่ผมแนะนำนะครับก็คือตีย่น skill 2ถ้าคินะครับถ้าคินะถ้าคิก็เด้งเลือดนะครับถ้าคิก็ย่น skill ที่1แต่ไอเหรียญพวกนี้ผมจะใส่เป็น 14% นะครับตามนี้เนาะตี4เกาะ4นะครับแล้วก็เลือด1เนาะเคลียร์ตามนี้นะตี4เกาะ4เลือด1โดยเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นลง rank ให้ดูนะครับต้องคุยกันก่อนนะครับว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยเผื่อมีคนถามว่าเอ้ยดอฟี่อ่ะยังไหวไหม patch เนี้ยดอฟี่ยังไหวไหม ตอบกันตามตรงนะครับเจอคิดรอฆ่าได้นะครับ คิดรอฆ่าได้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะตีเข้านะครับคือถ้ามันเก็บ def มาแล้วเนี่ยก็ลำบากยกเว้นแต่ว่าเพื่อนทีมในเราเพื่อนทีมตายเราก็จะเด้งคิมาเลยตีเข้าครับผมเลยคือมันอยู่ที่จังหวะว่าไอ้จังหวะนั้นเพื่อคือเราไปบังคับไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงตายนะกูจะได้ตีแหละคือมันทำไม่ได้ไง <laughs> เอาให้หลักๆก่อนมันทำไม่ได้นะครับแต่ถามว่าไอ้ตัวดอฟฟี่เนี่ยฆ่าลูฟี่ได้ไหมได้คำตอบคือได้มีวงเล็บมันจะเป็นลักษณะเดียวกับล้อไอโซโลครับถ้ายังไม่เพิ่ม def คือฆ่าได้ วงเล็บตัวนี้ก่อนส่วนสิ่งที่ต้องกลัวนะครับก็ดูที่ว่าไอ้ลูฟี่เนี่ยคามินาริแล้วหรือยัง ถ้ายังตียาวๆครับแต่ถ้ายังคือต้องกันระวังนิดนึงแต่ถ้า skill ไปแล้วก็สบายๆนั่นเองเนาะเอามาเดี๋ยวเรามาคุยในเกมก่อน ตอนนี้ในเกมเจอโซโลเนี่ยไม่น่ากลัวเนาะที่น่ากลัวจริงๆก็คือแค่ ไม่มีแหละไม่มีบวกได้หมดบวกได้หมดนะครับ เอามาเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวว่าไอเซคิมันดียังไงโดยเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นไปได้ควรเล่นในธงศัตรูนะครับ วึบ อันนี้ผมกลางที่ธงนะครับ เขาดึงไม่ได้เห็นปะกลางที่ธงเขาดึงไม่ได้นะ โอเคโดนหมัดแน่ กูว่าแล้ว เนี่ยมันหมัดวานอนเนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้ เห็นปะมันน่ากลัวตรงนี้แหละแต่ถ้าเขายังไม่ใช้อ่ะคือนั่นแหละคือมันมีจังหวะฆ่านั่นแหละต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่า แต่เมื่อกี้เขาใช้ไปแล้วเอาละหลังจากนี้ก็คงไม่น่ากลัวแล้วนะครับเพราะมันไม่มีแล้วไง <laughs> โอ้ต้องกันข้างบนฮะ ไม่ได้ อยากไปนะแต่มันต้องกันบนนะดิ โอเค โซโลไม่น่าเล่นกับเรานะ เล่นเหรอเอาจริงดิ อะอยากเล่นก็เล่น อยากเล่นก็มาอยากเล่นก็มา เรียบร้อยครับ เอ้า อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ้าวตาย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 ซะไปตายซะไป เลือดเปล่าวะ โอ้เลือดดีแจ่ม โอเคเดี๋ยวรอจังหวะอยู่นะรอจังหวะอยู่นะ คืออยากกลางไงแต่มันไปกลางไม่ได้ไง ยามาโตะคือสบายนะครับสู้ได้นะครับ ไว้พักเต็มดอก เดี๋ยวผมรอกลางที่ตรงศัตรูนะแชงหลุดแน่เลยว่ะยืนนิ่งเลยอะ วึบโอเคกลางธงศัตรูครับเรียบร้อยครับ แรงสมใจละมึงทีนี้ วึบ โอ้โหหมัดช้างอีกแล้วว่า หมัดวานอนอีกแล้วว่า โอ้โห เนี่ยฟี่ผมเกลียดมันตรงนี้แหละคือถ้าโดนวานอนดอฟฟี่ก็ไม่ไหวไงมันไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมแบบที่มันทะลุไม่ได้นี่แม่งทะลุหมดเนี่ยแหละเนี่ยแหละ เนี่ยต้องระวังตรงเนี้ย ธงกลางเสียว่ะ เสียไหมเสียไหม ผมเป็นการธงบนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียนะ เรียบร้อยครับ โอ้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 โอโอเคเพื่อนกันแล้วเพื่อนกันแล้วน่าจะกันได้นะผมมาธงนี้เลยนะครับ ไม่กันเสียธงเด้อ ไม่กันเสียธงเด้อไม่มาว่ะไปกากันหมดเลยอะ เรียบร้อยครับ จบไปตามนี้ อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่ามันน่ากลัวไอ้ตรงฟี่หมัดวานอนนี่แหละแต่ว่าบางเกมเนี่ยถ้าเราไปเจอแมปที่มันไม่โดนแบบนี้มันก็ไม่มีปัญหานะฮะคุณก็สามารถยืนได้เลยแต่ว่าเราต้องเอากันตามตรงให้เห็น ว่ามันเป็นประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือของจริงเนาะส่วนบางเกมเนี่ยถ้าเจอลูฟี่สัก2ตัวขึ้นไปหนักกว่าเดิมนะครับเมื่อกี้แค่ตัวเดียวนะถ้าเจอ2ขึ้นไปบอกเลยฮะจุกจุกแบบจุกอกเลยนั่นแหละครับแต่ถามว่ามันไม่ใช่แค่ดอฟฟี่นะตัวที่จุกเนี่ยหลายตัวเลยครับอย่างเมื่อกี้ถ้าโซโลโดนตายไหมครับตายมันตายอยู่แล้วครับคือแทบจะทุกตัวมันตายหมดนะครับมันผมเลยบอกว่า คือผมไม่ได้ด้อยค่าดอฟฟี่นะแต่ทุกตัวโดนแบบเมื่อกี้ตายเรียบ ทุกตัวอันนี้ขนาดว่าเป็นตัวละครที่มีตายเกิด1ชีวิตแล้วนะ อันนี้มีแล้วนะครับ ยังเป็นแบบนี้ถ้าไม่มีหนักกว่านี้ครับเช่นอย่างโรเจอร์อะไรเงี้ยแต่โรเจอร์เล่นแถว2ไปเลยเนาะตัวนี้มันทำไม่ได้อะมันเลยต่างกันตรงนี้นั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวถามบอกว่า เล่นได้อยู่ไหม ส่วนตัวก็ยังมองว่าได้เพราะว่าผมมองว่ามันไม่ต่างกับ ส่วนตัวมองเองนะ ไม่ต่างกับแชงค์ไม่ต่างกับลูฟี่เสื้อเหลือง ไม่ต่างกับมันไม่ต่างกับหลายๆตัวครับผมมองแบบนี้ผมมองว่าไม่ต่างผมเลยว่ามองว่าเล่นได้เพราะสายหมัดณปัจจุบันเนี่ยเอาแบบฆ่าลูฟี่แบบเดินหาลูฟี่เลยแบบเปิดเกมกูเอามึงเลยอ่ะคือมึงสู้กูไม่ได้เหมือนกับเป็นภาพที่ แชงฆ่าลูฟี่เสื้อเหลืองอ่ะ มันไม่ใช่ภาพนั้น ปัจจุบันไม่มีนะครับ และไม่มีตัวไหนที่จะฆ่าแม่งได้ครับ แบบ 100% มันไม่มี ดังนั้นเอาเท่าที่มีตอนนี้ ก็ถือว่าดีแล้ว เท่าที่มันจะทำได้นะสำหรับตัวละคร legend ตัวหนึ่ง คล้ายๆตัวซันจิครับ เหมือนกับตัวละครตัวหนึ่งที่มันจะทำได้เท่านี้ มันก็ดีแล้วนะทำได้เท่านี้ผมสำหรับผมนะ ถือว่าผ่านแล้วครับ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้ว ดังนั้นสายสีน้ำเงิน ตัวเนี้ยดอฟฟี่ถามผมเล่นได้ไหมคำตอบคือได้ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้ามันไม่ต่างกับลูฟี่อะแต่ถ้ามีถามว่า แล้วถ้าให้เลือกระหว่างเสื้อเหลืองกับไอ้ดอฟฟี่ ผมจะบอกว่าเล่นดอฟฟี่ ทำไมอะ เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยแม่งแพ้แชงเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือว่า วงเล็บเวลาเจอแบบ 1-1 หรืออะไรอ่ะคุณลองนึกภาพนะโซโลกับไอ้ลูฟี่อ่ะกับโซโลกับดอฟฟี่อ่ะ เวลาคุณเล่นโซโลอ่ะคุณเกลียดตัวไหนมากกว่ากัน ถ้าให้เลือกนะ คุณต้องบวกลูฟี่กับดอฟฟี่อ่ะ คุณจะบวกใคร มุมผมอ่ะถ้าเป็นโซโลอ่ะผมบวกลูฟี่ผมไม่เอาดอฟฟี่เพราะว่าอะไร ก็แม่งกลางใหญ่แล้วกูตีมันไม่ได้ นี่คือประเด็นเห็นป่ะคือมัน คุณลองถามใจตัวเองดูอ่ะถ้าตัวไหนที่คุณไม่อยากเจอตัวนั่นแหละ คุณหยิบ โอเคไหมคุณลองถามตัวเองดูถ้าคุณเป็นโซโลคุณเกลียดตัวไหนอ่ะเอาว่าไม่เอาเปลอสนะครับ เพราะว่า เปลอส patch ปัจจุบันมันไม่มีเนาะเราลองนึกตัวละครที่เราเกลียดอ่ะ เกลียดตัวไหนบ้าง สำหรับโซโลอ่ะก็เล่นตัวนั้นแหละ อันนี้คือคำตอบง่ายครับ